ครับถ่ายขายมอเตอร์ DC ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย ต่อไฟด้านหลังเข้าได้เลยนะครับ ขนาดเพลานี่ 10 มิลนะครับ แต่ยาวนะครับ 10 มิลแต่ยาวเราจะใช้เท่าไหร่หรือเราจะใช้แค่สั้นๆเนี่ยนะครับ ก็ตัดได้นะครับ ด้านหน้ามีลูกปืนแบริ่งให้นะครับ ตัวด้านหลังเนี่ยมี encoder ด้วยนะครับ encoder นะครับ เดี๋ยวถ่าย test ให้ลูกค้าดูนะครับ นี่นะครับ หมุนเร็วจี๋เลยนะครับ และแรงด้วยนะครับ กลับขั้วก็คือแค่กลับทิศทางนะครับ นี่นะครับ บวกลบ ได้แค่2เส้นนะครับ แต่ถ้าใครจะใช้ จะใช้แบบ encoder ด้วยนะครับ ก็ไปต่อได้เลยนะครับ แต่ใครจะไปขับอะไรโดยตรงง่าย ๆนะครับ ง่ายๆไปทำ รถไฟฟ้าไปทำอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือใช้บวกลบได้เลยนะครับ เห็นนะครับ สายหลุด นี่นะครับ บวกลบ ถ้ากลับด้านนี่คือแค่สลับขั้วแค่นั้นเองนะครับ แรงบิดดีนะครับ มันเป็น DC นะครับ รอบสูง ถ่ายให้ดูตามนี้นะครับ ขอบคุณครับ